วันก่อนไนท์ก็ได้พาแก้วไปทำเล็บที่ร้านพี่นุนงงไปหมดแรกแก้วคิดว่าร้านพี่อะไกลจากที่แก้วอยู่มากเลยนะคะทุกคนให้ไนท์ดูไนท์บอกว่าไม่ได้ไกลเลยค่ะ
ตอน แต่พอ
อยู่ใกล้ๆกันเองก็เลยชวนแก้วนะคะ
ไหน
บอกว่าทำเล็บไหมล่ะอยากทำไหมก็เลยตอบไปว่าอยากทำค่ะเพราะว่าเล็บเก่าแก้วมันเริ่มพังแล้วนะคะ
แก้วก็เลย
ทุกคนเข้าไปก็มี1คิวค่ะ
ตอนที่
พี่เขาบอกว่ารอประมาณ1ชั่วโมงระหว่างนั้นก็มาหาอะไรกินรอค่ะพากันสั่งกับข้าวเยอะมากสั่งมันอดหิวมาจากไหนก็ไม่รู้กิน 2คนนะคะ
ในระหว่าง พา รู้
ทุกคนแต่สั่งมาเยอะมากถามว่ากินหมดไหมไม่ค่ะ
ค่ะ
ไม่เหลือกินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินตรงมาร้านเลยค่ะพี่นุนอยู่อุดมสุขซอย5นะคะ
ร้าน
ทุกคนที่จะเข้ามาในร้านก็ได้ทักหาพี่นุนก่อนแล้วแก้วมาไม่ทันพี่เขาค่ะพี่เขาออกไปก่อนไว้โอดถ่ายรูปด้วยกันเลยวันนี้ไนท์ก็เป็นคนเลือกแบบเล็บให้แก้วด้วยนะคะ
ตอนที่ แต่ แล้ว
ทุกคนชอบแบบไหนแล้วก็ชอบตามค่ะ
แฟน
แฟนว่าสวยแล้วก็ว่าสวยว่าไนท์ถ่ายคลิปเก่งมากๆเลยนะคะคลิปที่ไนท์ถ่ายออกมาคือดีมากๆเลยค่ะตากล้องให้แก้วแป๊บเดียวแต่ชำนาญมากเลยว่าพัฒนาแล้วก็เก่งมากๆ
รู้สึก ทุก เป็น ก็ถือ
จากคนที่ไม่เคยออกกล้องไม่เคยถือกล้องเลยพี่เขามีแบบเล็บสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ร้าน
ทุกคนชอบแบบไหนแจ้งพี่เขาได้เลยก็มีหลายราคาด้วยนะคะ
ชอบ แล้ว
มีต่อขนตาด้วยมีหลายๆอย่างด้วยค่ะขั้นตอนนี้บอกได้เลยว่าเสียวจะถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะ
ก็ ค่ะ แก้ว
ทุกคนเพราะว่าคลิปแบบมีความยาวมากตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคนนั่งรอแก้วเป็นชั่วโมงเลยคือแบบทนมากที่ไนท์เลือกให้แก้วก็ประมาณนี้เลยเพื่อนว่าเป็นไงสวยไหมอ่ะคอมเมนต์มาบอกแก้วได้นะตัวก็คือชอบสีนี้มากๆเลยค่ะไนท์ก็คือรู้ใจเราสุดๆไปเลยค่ะก็สมเหตุสมผลอยู่นะคะ
ขั้น ไหน แบบ เคอม ส่วน แล้ว ตา
ทุกคนทำเล็บเข้าแล้วออกไม่ได้จริง
วงการ
ๆ ค่ะ อันนี้ไม่เถียงเรียบร้อยแล้วไนท์ก็มาส่งแก้วที่ห้องค่ะ
เสร็จ กลับ
มาถึงห้องก็มาโบกเจลวิกซีหนาๆไปเลยค่ะนี้ทั้งวันไนท์พาแก้วไปหลายที่มากๆเลยที่คือพากันเดินตากแดดเจลวิกซีเอาอยู่นะคะ
เพราะวันนี้ แต่ละ
ทุกคนความร้อนหรือโดนแดดเผาไหม้ปลอบประโลมผิวได้ดีสุดๆผิวใสออร่าฉ่ำน้ำต้องยกให้ตัวนี้เลยค่ะหาซื้อได้ง่ายมากๆที่7-Eleven
ไปเจอ ของ เรื่อง ตัวนี้
ทุกสาขาเลยค่ะ